สครับสมุนไพรเปลือกลูกหยีทำความสะอาดผิว ผิวเนียนนุ่ม
ต้องนี่เลย Rask Kayii Herbal Scrub
เออ
ฟินฟินผิวนิ่มนุ่มกันไปเลย
ผิวนุ่มมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วเธอ
ใช่ค่ะ ทางรายการนะคะ NIA Awesome Box ค่ะ
ทางช่อง NIA Channel นะครับทุกวันศุกร์ สิบแปดนาฬิกาตรงก็เจอกับพวกเราสองคนแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์อื่นๆได้เลยนะฮะ
ถูกต้องจะบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยนะมีเรื่องราวเรื่องเล่า
เธอนั่งแก็บใบมาอุ้ย
ห้ามพูดตัดออกเอาใหม่นะห้าสี่สาม
เธอนั่งลินบุญมา
เออ
แล้วรู้สึกว่าผิวหยาบหมองกระด้างสุดๆเพราะว่าเธอได้รับมลภาวะมลพิษทางอากาศมาเธอต้องขัดหน่อยแล้วล่ะ
ใช่แล้ วถูกต้อง เออ ไม่ไม่ไม่อันเนี้ยคือมันเป็นเรื่องของฉันไงแล้วฉันยังไม่ได้พูดแต่เธอรู้ได้ไงอะ
เอาเราเป็นอะไรกัน
เธอ อ๋อโอเคเพราะเรานั่งวินมาด้วยกัน
ทั้งหมด
<laughs> แล้วด้วยความที่ว่าทั้งฝุ่นเอ่ยทั้งแสงแดดเอ่ยทั้งมลภาวะนู่นนี่นั่น
อะไรเอ่ย และผิวที่หยาบกระด้างเป็นทุนเดิมด้วย
มันก็เลยอืม
ก็วันนี้เดี๋ยวเราเราจะมีอะไรมาขัดขัดขัดนะเพราะว่าเราได้บีมาจากครีเอทีฟว่าต้องเปิดกล่อง
อยากเปิดกล่องแล้วว่า เออ
Awesome Box ก่อนมาช่วยกันเปิดนะฮะ
เอออ่าได้เลยนี่จ้ะโอ้
อา รากายีฮาร์เบอร์สคร
ลักกาหยีฮาร์เบอร์สครั บ
บ เปิดมาเราจะเล่นได้เล่น mission ลองมาดูดีกว่าว่า mission ของเราคืออะไร
ไปดูกันเลย
Mission สครับผิว Mega Dance เราจะให้แข่งขันกันสครับผิวทีมงาน แล้วบิ้วเปิดเพลง ใครอดใจไม่ไหวเต้นก่อน คนนั้นแพ้ไปเลยจ้า
อ่า
Mission mission ท้าทายเรามา
จริง
กเรามีเคสผิวหยาบกระด้างมา
เฮ้ยแกอย่าพูดอย่างนั้นน้องเขาเป็นคนผิวดีอยู่แล้วแต่คือเราจะมาเคสนี้คือมันเป็นเคสที่แบบว่าต้องขัดจนผิวหนังกำพร้าออกให้ได้อ่ะพูดเล่นพูดเล่น
ก็เรียกเขามาเลยดีกว่าครับน้องการ์ตูน
เอ๊นี่เลยแล้วแต่งตัวน่ารักนะเออนี่
เอาข้างไหนใครอยากได้ข้างไหน
ฉันเอาข้างนี้เพราะว่าเดี๋ยวก็ยืนแล้ว
ฉันเอาข้างนี้ เอาฉันเอาข้างนู้นดีกว่า
ฉันเอาข้างนี้ก็ได้เออฉันเอาข้างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้
อ่าถ้าอยู่อย่างนี้ โอเคไหม
ได้มันมีจุดบกพร่องทางร่างกายอยู่
ไหม อ่า
เออ
อย่างเช่นสองด้านอันนี้เรื่องจริง
อันนี้ก่อนขัดนะครับทุกคนนี
เออ่
อ่ะปกติการ์ตูนเป็นคนขัดผิวไหม
นาน
นานๆที
ใช
นานๆทีใ
ใช่ไหม
่
อ่าวันนี้เราจะมาขัดผิวแล้วก็ดูความเปลี่ยนแปลงระหว่างขัด
ช่ ใช่นั้นเดี๋ยวเราจะขอใช้เป็นตัวนี้แล้วกันหนึ่งสองสาม
รากาหยีฮาร์เบิลสครับ
รักกาหยี่ฮาร์เบอร์สครับตัวนี้เลยขัดผิวให้น้องการ์ตูนวันนี้จ้
ใช่
อ๋อสครับสมุนไพรเปลือกลูกหยีเหรอ
า ใช่นี่เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันปกติจะมีแต่พวกขมงขมิ้นอะไรอย่างงี้ที่เรารู้จักกันแต่วันนี้คือเป็นเปลือกลูกหยี
ใช่
อ่านี่เลย
นี่
วิเธอลองดมกลิ่น
อ่ะเธอลองดมเธอลองดม
อืมกลิ่นแบบผลไม้
นี่
มันคือเปลือกลูกหยีนั่นแหละมันคือเปลือกมันคือไอ้นี่เลย
เปรี้ยวๆเออ เออใช่
ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่กลิ่นกลิ่น
มาเรามาเริ่มเลยนะครับ mission วันนี้
มากเลยนะจ้าเออ
ขัดให้เธอผิวงามๆเด้อขัดวนๆสามนาทีจบ
อุ้ย
นี่นะครับ
เออแต่กลิ่นมันหอมนะชอบ
อืมกลิ่นหอม
อันนี้คือห้ามเต้นเหรอ
ห้ามเต้นนะฮะทุกคนหน้าต้องนิ่ง อย่าเต้น
รู้แล้ว
หุย
อะไรอ่ะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ดีเจเก่าไงสแครแผ่น
ใจเย็นเอาเหรอเราไปเรียก
ห้ามเต้นห้ามเต้น
ฉันไม่ไหวจริงๆมันต้องเต้น
ทำไมอ่ะ ไม่ถึงขี้เกียจขัดหรอกค่ะฉันรู้
เออออกแค่หน้าได้ไหม
ฉันคัดอยู่เนี่ย
แล้วกางเกงกูหลวมไปแล้วขนาดนี้เนี่ยอ๋อวุ่นวายว่ะ
อ่ะไม่ร่างกายอยู่เฉยๆแต่ว่า
ออกอุ้ยอ่ะ เธอผิวลื่นขึ้น เพราะยังสครับยังอยู่ในมืออยู่เลย
ห้ามเต้น
น้ำเหมือนสาวโพแดนเลยอะ หลังจากขัดไปเธอรู้สึกยังไงบ้างอืม
อันดับแรกที่มันรู้สึกเลยพอล้างเสร็จอะผิวมันลื่นขึ้น
เออ
อืม
ดีตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ใช้แล้วพอล้างออกอะรู้สึกว่าผิวมันดูกระจ่างใสขึ้นมาด้วยนะ
ใช่
อ่า
แล้วเม็ดสครับคือเขาให้มาแบบจัดเต็ม
จริง
อ่ะก็มันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าเขาช่วยในการผลัดเซลล์ผิวใช่
เออ ถูกต้องเธอ
อ่ะเรามาสรุปเกมกันดีกว่าเมื่อกี้
ใช่
เราแพ้ทั้งคู่เลยเธอเพราะว่าดีเจเปิดเพลงได้แบบโย body มากว่ามันต้องแบบว่าใส่สะบัดแล้วก็โยกย้ายไปมาก็
Your body เออ
mission ของเราวันนี้ก็ fail
แต่ว่าสครับไม่ fail นะจ๊ะบอกเลยใครนะคะที่อยากได้นะคะเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมท้ายของช่วงคลิปด้วยเป็นเล่นเกมนะคะทุกคน
อ่ะ ถ้าเธออยากได้เธอต้องไปเล่นเกมนะฉันขอเอาอันนี้ก่อนกัน
ได้
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเอารถแดงมารับการ์ตูนได้เลยค่ะ
แล้ว <laughs> อ่ะก็ขอบคุณ
ที่เชียงใหม่เหรอ
เออไปเชียงใหม่ขอบคุณพี่การ์ตูนด้วย
การ์ตูนด้วยนะครับวันนี้
ขอบคุณค่ะ
นะจ๊ะขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
น่ารัก
ะ
ครับ Rask Kayii Herbal Scrub นะครับส่วนผสมของเขาก็จะมี
เอ อนะคะ ดังนี้เลย
เปลือกลูกหยีที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพทำให้ผิวเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นและช่วยเพิ่มอาหารผิวด้วยนะเธอ
เออสองนะคะเกลือหวานปัตตานีทำให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสแล้วก็เนียนนุ่มขึ้นด้วยจ้า
สามสารสกัดจากเปลือกลูกหยีช่วยลดการผลิตเมลานิน
เออ
อ่า
สี่นะคะน้ำมันงาทำความสะอาดรูขุมขนนะคะแล้วทำให้ผิวของเราเนี่ยสะอาดชุ่มชื้นมากลดอาการคั่นของผิวหนังด้วยจ้า
ใช
ข้อห้าเนี่ยก็คือวิตามิน บี สาม นะคะช่วยผลัดเซลล์ผิวเราเนี่ยให้เป็นเซลล์ผิวใหม่
อ่า
แล้วก็ฉ่ำกว่าเดิม
ใครที่มีปัญหาผิวหมองคล้ำ
เออ ผิวแตกหยาบกระด้างนะคะผิวแห้งกร้านนะคะบอกเลยว่าสมควรที่จะใช้ตัวนี้สครับทุกๆวันหรือใครที่ขาหนีบดำก็สามารถสครับให้มันเนียนนุ่มได้ตรงข้อศอกก็ทำได้ตรงไหนที่มันมีความด้านความดำก็สามารถทำได้จะบอกนะคะว่าสารสกัดลูกหยีเนี่ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่เขาเด็ดมาจากต้นเลยนะทุกคนเด็ดจากต้นแล้วมาสกัดไง สุดเกินเหรอเธอฉันอยากรู้ว่าทำไมเขาต้องถึงแบบว่าสกัดมาจากเปลือกลูกหยีอ่ะ
ฮะ อ่าก็เพราะว่าเปลือกลูกหยีเป็นสมุนไพรปริมาณสารกลุ่มฟีนอลและเทนนินที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายไปแล้ว
เออ
ทำให้ผิวถูกสร้างขึ้นมาใหม่และกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น
ต่อไป
นอกจากนี้เปลือกลูกหยียังเป็นอาหารผิวชั้นดีเต็มไปด้วยวิตามิน บี สอง ฟอสฟอรัสไขมันโปรตีนแคลเซียมกรดทาทาริกที่เป็นตัวช่วยในการดูแลผิวและช่วยลดผิวหมองคล้ำให้ดูจางลงด้วยเธอ
อ่ นะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเขาส่งเสริมเศรษฐกิจของคนในชุมชนในพื้นที่ด้วยเนาะเออ่ความเป็นนวัตกรรมของเขานะคะ
ใช
คือตัวนี้เป็นอุตสาหกรรมด้านเครื่องสำอางสครับผิวจากเปลือกลูกหยีผสมเกลือหวานปัตตานีนั่นเองค่ะ โดยที่เขานะคะใช้เทคโนโลยีในการสกัดเปลือกลูกหยีออกมานะคะ ผ่านกระบวนการเพิ่มประสิทธิภาพของลูกหยีนะคะ ให้มีแบบประสิทธิภาพในการทำความสะอาดผิวของเราเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะใช่
อืม
ต้องขอขอบคุณทุนสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ NIA นะคะ ในโครงการ Open Innovation นั่นเองค่ะ ที่ให้ทุนแบบนี้มาจัดโครงการที่แบบปังๆแบบนี้นั่นเองค่ะ
อ่าแล้วสำหรับใครที่อยาก
สั่งซื้อ
สั่งซื้อเอาไปสครับที่บ้านนะครับสามารถสั่งซื้อได้ทาง
ใช่ ต้อง นี้เลย
อ่าหรือว่าใครอยากได้ไปใช้ฟรีๆก็สามารถร่วมกิจกรรมได้
นี้เลยจ้า อ่ะ เออ อ่ะ เดี๋ยวเราจะแจกไปเลยนะคะหนึ่งรางวัลนะคะ กับคำถามที่มีอยู่ว่า แบรนด์ Rask Kayii ตัวสครับเนี่ยเขามีส่วนผสมอะไรบ้าง มีทั้งหมดห้าข้อนั่นเองค่ะตอบมาให้ครบนะจ๊ะได้ไปเลยหนึ่งรางวัลนั่นเองค่ะรีบๆตอบเข้ามานะ
ใช่ อย่ามาลืมมา อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับคอมเมนต์เข้ามากันได้เลย
ใช่แล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ NIA นะคะ ที่ให้พวกเราเนี่ยมาแบบเออรีวงรีวิวแบบนี้ใช่แล้วนะคะ
ใช่
อย่าลืมนะทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ และพบกับพวกเราใหม่ได้ในรายการ
NIA Awesome Box นะครับทางช่อง NIA Channel ทุกวันศุกร์ สิบแปดนาฬิกาตรงนะฮะ
ครั้งหน้ามีอะไรอย่าลืมติดตามด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ